สวัสดีครับอยู่ในช่องคุณพ่อการ์ดไฟท์อีกครั้งนะครับ เย่หลังจากเราไล่ทำสายหลักของ EB9 กับ EB10 ไปแล้วนะคราวนี้ก็จะเป็นไล่ทำสายรองนะก็บอกไว้ก่อนเลยว่าคุณพ่อไม่ได้ทำสายรองทุก deck นะครับที่ไม่ได้ทำแน่ๆเลยคือทาจิคาเซเพราะว่าตอนแรกจะทำแล้วกับสายดาร์กเล็กซึ่งไปลองดูแล้วคุณพ่อไม่เข้าใจเลยว่ามันจะออกดาร์กเล็กร่างใหม่มาเพื่ออะไรนะฮะก็ มันจัดเป็นสายมันทำเหมือนกับว่าจะทำสายดาร์กเล็กได้แต่ว่า ไม่ทำดีกว่านะทำแล้วปวดหัวนะครับแล้วก็ มีสาย Machining ที่ทำไปแล้วแต่ว่า เอาจริงๆเล่นแล้วเดี๋ยวจะมีคลิปก็คลิปจะตามมาแต่ว่าเอาจริงๆแล้วคุณพ่อไม่ได้ชอบมันขนาดนั้น เท่าที่ดูหลายๆตัวจากอนาคตในกล่องต่อไปที่เกโดล่าออกมันจะมีตัว sup ที่ดีกว่านี้ซึ่งตอนนี้ก็คือแบบโอเคเล่นแก้เบื่อเล่นเบื่อกันลิงคาริโอก็เอามาเล่นสายนี้มาเล่นแก้เบื่อไปนิดๆหน่อยๆก็พอไหวซึ่ง ทั้งหมดทั้งมวลสายรองทั้งหมดทั้งมวลที่ทำมา ไอเนี่ยคือสายที่คุณพ่อเล่นบ่อยที่สุดไม่ได้ว่าสายหลักนะไอไม่ได้ว่าสายรองนะไอเนี่ยคือ deck ที่พกตลอดตอนนี้เป็นเนโอเนกต้าสายที่คุณพ่อชอบที่สุดนะครับก็คือสายทหารเสือนั่นเองนะมาดูกันดีกว่าเนาะคือแบบ ปกติคือชอบ deck ทหารเสือมากๆนะครับตอนนี้คือมันซับสายมาแบบโอเคเลยอะ ตัวเริ่มนะครับก็ จริงๆจะใส่เป็นตัวเริ่มโอเวอร์รอสก็ได้แต่ว่า ไหนๆก็ไหนๆแล้วเนาะมันเป็นทหารเสือทั้ง deck แล้วก็ใส่ตัวทหารเสือให้มันครบแล้วกันเพราะว่า ภาค V มันดีกว่าภาค G มากๆตอนนี้คุณพ่อชอบที่สุดคือมันไม่ขอติดชื่อทั้งการ soul blast counter blast คือมันไม่ได้ทหารเสือก็จริงแต่คุณไม่ต้องใส่ทหารเสือล้วนก็ได้ก็นั่นเองนะครับเป็น ตัวเริ่มทหารเสือเนาะเป็นไรทับจั่วฝั่งตรงข้ามเป็นเกรด3หรือสูงกว่าหยิบ quick shield ตัวยืนหลักตัวยืน van หลักจริงๆก็ยังใช้เป็นเซซิเลียเหมือนเดิมนะครับค่อนข้างจะ คุ้มและเก่งที่สุดในตอนนี้เนาะก็เป็น ทหารเสือให้ดอกลิลลี่สีขาวนะเซซิเลีย 13,000 มี force active vanguard once per turn counter blast 1 retire rear guard เรา1ใบเปิด top deck 5ใบ call การ์ดไม่เกิน2ใบลงช่อง rear ถ้าใน soul มีเกรด3อยู่ด้วย จะ call 3ตัวแทน2ตัวแล้วก็แถวหน้าบวกหมื่นอีกเก่งเก่งมากๆทำให้มันยิ่งเก่งขึ้นไปอีกนะครับใน deck ตอนนี้เนาะก็ ทหารเสือ คุณพ่อพูดว่า 90% ล้วนแล้วกันเนาะ van หลักเป็นเซซิเลียนะครับซึ่งต่อให้เซซิเลียไม่ขึ้นเรายังมีตัวรองที่พอได้ต้องบอกว่าพอได้ยืน van พอได้ซึ่ง skill เก่งจริงของมันนะคือ skill ลง rear นั่นเองนะครับ ทหารเสือแห่งดอกโบตันนะฮะ มันติน่าก็เป็นตัว Legion เก่าเนาะตอนนี้กลับมาเป็น ออกมาพร้อมกับคู่เจียน แต่ว่าไม่ได้เป็น Legion เนาะ ก็13,000มี force เหมือนกัน active ในช่อง Vanguard once per turn เหมือนกัน soul blast 1ใบ retire rear guard เรา1ใบ ดู top deck 5ใบ call 1ใบลงช่อง rear และสับกองนะครับ ก็ฉุกเฉินยังลง van ได้ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ดีเท่าซิซิเลียก็ตาม แต่ว่า ในกรณีที่เขาไม่ให้ dam เราหรือ dam เราหมดแล้วเราต้องขึ้น 3 แล้ว แล้วก็ขึ้นเป็นตัวนี้เพื่อที่จะ soul blast แล้วก็กินเพื่อนหนึ่งเปิด top call ก็ได้ หรือ เอามายืนก่อนแล้ว turn ต่อไปคุณค่อยได้เป็นซิซิเลีย เพื่อที่ว่าซิซิเลียจะมีเกรด3ใน soul แล้วจะ โดด 3 ตัวแทน 2 ตัวแล้วบวกหมื่นแถวหน้าด้วยนั่นเอง ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ลง van ก็ได้ลง rear ก็ดีนะ ซึ่ง skill ลง rear ของมันก็คือ Continue ช่อง rear guard นะครับ ใน turn นี้ถ้าการ์ดนี้ลงสนามจากกองการ์ดจะบวก 5,000 บวก1 cri สำคัญจริงๆ คือมันบวก 5,000 บวก cri และถ้ามันลงมาจากซิซิเลียที่มีเกรด3ใน soul ปุ๊บ มันจะกลายเป็นว่าตัวเองตีอยู่ที่ 28 2 cri ไม่รวม force ไม่รวม boost เป็นตัวที่ค่อนข้างจะ แรงมากๆข้าง เป็นข้างที่ค่อนข้างจะกดดันสุดๆนะครับ ซึ่ง ใส่สี่เก่งมากชอบมากนะฮะ ก็ เกรด3ก็จะใส่อยู่ 8 ใบนะ เป็นมาตรฐานเลย เป็น deck ที่ใส่เกรด3ได้มาตรฐานที่สุดนะที่เคยทำมานะ เพราะว่ามันยืนได้ 2 ตัวเลยไง คือแบบโอเค อันนี้ไม่ขึ้นก็ขึ้นอีกตัวนึงก็ยังทันนะ คู่เจียนนะทหารแห่งดอกลิลลี่โบไอทหารเสือแห่งดอกโบตันอีกคนหนึ่งนะทัวเร่นะครับ เป็น ใบที่แบก deck มากๆ ในช่วงต้นเกมคือ ทัวเร่เนี่ยสำคัญสุดๆนะครับ skill พลังหมื่น shield 5,000 skill auto vanguard rear guard นะครับ เมื่อลงสนาม counter blast 1 retire rear guard เรา1ใบ ถ้ามันอยู่ช่อง rear retire ตัวมันเองก็ได้ เปิด top deck 3ใบ call การ์ด ถ้า call ทหารเสือจะ call ได้ไม่เกิน 2 ใบ ถ้าไม่ใช่ทหารเสือจะ call ได้ 1 ใบเพราะว่าคุณสามารถเปิด top deck 3ใบ และ call ทหารเสือ 2 ตัวปุ้งปุ้งได้ แต่ว่าถ้าสมมติเปิด top deck 3ใบแล้วคุณไม่อยากจะ call ทหารเสือ คุณไป call ตัวอื่นที่ไม่ติดทหารเสือคุณจะ call ได้ 1 ตัว ซึ่งมันคุ้มแบบโคตรคุ้มนะ คือ counter blast 1กินเพื่อนหนึ่งแล้วเปิด3 call 2ตัว เพราะ deck นี้ที่บอกมันเป็นทหารเสือเกือบจะล้วนอยู่แล้ว นั่นเองก็ทูเร่จะเป็นตัวที่ขึ้นเกรด2แล้วคุณจะแห่3เลนได้แบบ ชิวๆสบายๆ easy easy เลยนะฮะ ทหารเสืออีกใบหนึ่งก็เป็นอีกตัวนึงใช้ง่าย เอามาเล่นกับใครก็ดีนะครับ เพราะว่า ลงมาปุ๊บเรียกโทเค็นเนาะก็จะเป็นทหารเสือแห่งดอกเพนซี่ซิเวียนั่นเอง เกรด2 510,000 shield 5,000 auto vanguard rear guard เมื่อลงสนามนะครับ call plant token 1ใบ ง่ายๆเลย call ตรงไหนก็ได้ 1 ตัวเท่ากับว่า ซิเวียลงมาจะมี plant token ฟรี 1 ตัว ก็ ถ้ามาจากโทเล่โทเล่อาจจะ call เกรด1ที่เป็นทหารเสือแล้วก็ call ซิเวีย แล้วก็ซิเวียลากโทเค็นมา 1 ตัว คือ 3 ใบเต็มบอร์ดง่ายๆเลย เป็นอีกตัวหนึ่งที่เก่งมากๆนะครับ ตัวสุดท้ายที่ติดที่เป็นเกรด2ก็จะใส่เกรด2 12 ใบ ตัวสุดท้ายที่คุณพ่อใส่ก็จะเป็นเจ้านี่ ไควานใน deck นี้ตอนนี้ความเก่งพ่อบอกเลยว่าลดลงเยอะ จากที่มันจะตีอยู่ที่ 20,000 30,000 40,000 กลายเป็นว่า ไควานตีอยู่ที่ประมาณสัก 20,000 มีโทเค็นอยู่ในหนังสัก2ใบก็ตีสัก 20,000 เพราะว่าตอนนี้โทเค็นมันน้อย มันไม่ได้แบบโทเค็น3ตัว4ตัวให้ไควานมา buff พลังและไควานตอนนี้จะอยู่ที่แบบ 15,000 20,000 บ้างอะไรพวกนี้นะก็ ไม่ซีเรียสติดไว้เพราะมันอย่างน้อยมันติดทหารเสือทัวเล่เรียก อย่างน้อยๆเรียกซินเวียกับไควานมาลงซีเวียซีเวียใช้ skill ซีเวียก่อนลากโทเค็น แล้วก็ไควานค่อยกด skill เมื่อลงสนามเห็นโทเค็น1ตัวบวก 5,000 เนี่ยนี่คุณพ่อเคยทำในครั้งที่แล้วก็ยังไหว ก็ยังเป็นอีกตัวหนึ่งที่ติดไว้ นั่นเองนะครับเผื่ออนาคตมาถ้าอนาคตตัวใหม่มามันดีกว่านี้ก็ไควานก็จะเป็นตัวแรกที่ปิ๋วออกไปจากกองนะ ก็ตัวนี้ก็ใส่4เนาะอ๋อ skill เนาะ เมื่อลงสนามตัวมันจะบวก 5,000 ต่อ rear guard เกรดศูนย์ในสนามนะครับ ก็อย่างที่บอกเนาะก็ skill เมื่อลงคุณจะไปกดซิเวียเพื่อที่ให้ซิเวียลากโทเค็นมาก่อน แล้วคุณค่อยแล้วมันลงพร้อมกันอย่างที่คุณพ่อเคยทำให้ดูในตอนนู้นนะ ก็โดด2ตัวใช่ไหมโดดจากขวดทัวเร่ทัวเร่โดดซิเวีย กับโดดไควาน เรายังไม่ต้องกด skill ไควานแล้วกด skill ทัวเร่เอ้ยเรากด skill ซิเวียก่อนซิเวียล่างโทเค็น1ตัวครับ แล้วค่อยกด skill ไควานไควาน skill เมื่อลงในสนามมีเกียรติศูนย์ที่เป็น rear guard บวก 5,000 แค่นี้ก็ไปลองจัดลองเล่นนะ เป็นท่าที่ใช้ง่ายๆหนึ่งท่าเนาะจริงๆ deck นี้มันเล่นง่ายมากเลยนะ เปิดคอเปิดคอเปิดคออย่างเดียวเลยคือแบบทหารเสือ original เลยอะกินเพื่อนโดดกินเพื่อนโดดนะครับ ก็ใช้ง่ายๆเนาะ เกรดหนึ่งและเกรดหนึ่งก็จะเป็นทหารเสือแห่งดอกทัมโปโปะนะครับมีรุกะพลัง 8,000 shield 10,000 auto van rear เมื่อลงสนาม soul blast 1 call paint token 1ใบไว้ที่หัวเขาหรือไว้ที่ตูดของน้องก็ได้ ถ้าแล้วก็อีก skill หนึ่งในช่อง rear นะฮะ เมื่อ rear guard ใบอื่นลงบนหัวหรือลงตูด น้อง จะบวกพลังให้น้อง 3,000 ด้วยก็ ใช้ง่ายๆเรียกโทเค็นสบายๆตัวหนึ่งเนาะ ใบนี้คุณพ่อแนะนำว่าเป็นตัวค่อนข้างจะฟรีจะใส่ 4 ใส่ 3 ก็ได้ ถ้าจะใส่ 4 ก็ไปลดตัวอื่นออกนะครับ คุณพ่อใส่ไว้ 3 เนาะเพราะว่าโอกาสใช้มันไม่ได้เยอะขนาดนั้น เพราะมันต้องสุ่มกาชาในการโดดเนาะ ก็จะเป็นทหารเสือแห่งดอก แอนเทเรีย กัสโทเน่เนาะก็ 8,000 shield 10,000 continue rear guard ใน turn ที่ถูก call จากกองตัวมันจะบวกหมื่นก็ ลงจากกองบวกหมื่นนั่นแหละ เพราะว่าถ้าลงจากมือก็ไม่มีอะไรเลยใส่เยอะไปมันก็ค่อนข้างจะ เสียของถ้าใส่เยอะไปมันก็ขึ้นมือเยอะก็เลยใส่ไป3ใบ พลังสวยเนาะ อ่ะ เกรดหนึ่งอีกใบหนึ่งก็จะเป็น ทหารเสือแห่งดอกลิลลี่แห่งบุปผานะครับริเบคก้า 8,000 shield 10,000 auto rear guard ไม่ลงสนาม unit เกรดหนึ่งหรือต่ำกว่า1ใบบวก5,000 ใช้ง่ายๆ อีก skill หนึ่ง auto rear guard เมื่อจบ turn เรา soul blast 1 retire token 1ใบ เด้งรีเบคก้าขึ้นมือ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ใช้ง่ายลงมาจิ้มเพื่อนบวก5,000 จบ turn ถ้ามีโทเค็นอยู่คุณก็บึ้มโทเค็นทิ้งแล้วยกขึ้นมากัด เอามากัดหมื่นได้นั่นเอง ตัวสุดท้ายที่คุณพ่อบอกว่ามันเป็น 99%ที่เป็นทหารเสือเพราะว่ามีเจ้าหนี้อยู่นั่นเองนะครับ โคโรล่าดากอนก็เอามาติดไว้เพราะว่า deck นี้มันโดดเยอะเหลือเกิน เพราะฉะนั้นอ่ะยอมที่มันไม่ติดทหารเสืออีกสักใบหนึ่งและทหารเสือตอนนี้มันหมดแล้วด้วย มันมีอยู่แค่นี้ ก็ใส่ตัวนี้แทนเพราะว่าใช้ง่าย ใส่ไว้คู่หนึ่งเนาะ8,000 shield 10,000 skill auto rear guard นะครับ เมื่อ rear guard ใบอื่นลงสนามจากค่า cost หรือความสามารถของการ์ด ตัวมันจะบวก 3,000 ก็ง่ายๆเลยถ้ามีตัวนี้อยู่ในสนาม แล้วก็ van เป็นซิซิเลียซิซิเลียเรียกมา 3 ตัวปุ้มปุ้งแล้วอีกตัวหนึ่งอาจจะเป็น ซิเวียซิเวียโดดโทเค็นมา เห็น 4 ตัวโดดบวกไป 4 32 บวกไป 12,000 boost 20,000 หรือตีเอง 20,000 โคตรง่ายนะ ง่ายและดีนะ ก็ใส่ไปคู่นึง เพราะมันไม่ติดทหารเสือนะ ใส่เยอะไปมันก็โดดมาแล้วทัวเร่เจอเปิด3เจอ3ตัว2ตัวเลยมันจะเหนื่อยเกินกับทัวเร่เนาะ trigger ก็จะใส่เป็น draw PG 4นะครับ แล้วคุณพ่อใส่ Critical Trigger 8 ใบเลยตามสไตล์ RR deck ทหารเสือนะ เพราะว่า ข้อดีอย่างหนึ่งคือไอเนี่ยเป็นทหารเสือด้วยนะ ต้องใส่ตัวนี้หนึ่งตัวนะ ไอตัวเนี้ยจะใส่เป็นไอนี่หรือจะเป็นใส่ไปแคปไซซินใบใหม่ก็ได้ แต่ว่าคุณพ่อแนะนำว่าไอเนี่ยขอเป็นทหารเสือหนึ่งใบนะ เพื่อฉุกเฉิน call สองตัวมาช่วยตีช่วย boost ได้เนาะ ก็ติดไว้8ใบนะครับ เพราะว่าถ้าคุณขึ้นเป็นซิซิเลียเมื่อไหร่ปุ๊บ ตั้งแต่นั้นมามือคุณจะ call อยู่มัน turn ละใบอย่างมาก และที่เหลือจะเป็นซิซิเลียโดดจากกองแทนเนาะ แล้วก็ heal 4เนาะ force คุณพ่อแนะนำว่าให้เป็น force 1นะครับกับ deck นี้เพราะว่า base พลังมันไม่สูง มันไม่สูงเลย เพราะว่า ถ้าใช้ force 2คุณสมมติต่อตูด18ต่อให้คุณโดดไอตัวที่บวกพลังมา มันจะเป็น28 28ตีเขาขอเขากัด20,000ก็มิดแล้วอะ เล่น force 1ค่อนข้างจะคุ้มกว่า ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่ force อันนี้มันโทเค็นไออันนั้นมันเป็น quick shield force 1ค่อนข้างจะคุ้มกว่า เพราะว่า เอามาเล่นหวังผลกับ มาทินด้ามาทินด้าลงมาบวก5,000บวกคิอยู่บน force บวกอีก10,000ได้จาก10,000ของเซซิเลียอีก ค่อนข้างจะคุ้มนะครับ แล้วก็ token ติดไว้สัก4-5ใบเอ้ย5-6ใบก็ได้คุณพ่อติดไว้6ใบ ถ้าไปแข่งจริงๆ ใส่ sleeve นี้ไม่ได้นะ จะใส่ sleeve ให้ไม่เหมือนกับ main deck main deck คุณพ่อใส่ sleeve อาชา โทเค็นใส่ซองใส่ได้ ไม่ใส่อะไรเลยก็ได้ หรือถ้าใส่ก็พยายามไม่ให้เหมือนไม่พยายามให้เหมือน ต้องไม่เหมือนกับ main deck ถ้าใส่เป็นอาชา อันนี้ต้องใส่เป็นอันอื่น ทางที่ดีด้วย ไม่แนะนำว่าให้ใส่เหมือนกับ force ด้วยนะ จะได้ไม่งงนะครับ โอเคมะ วิธีเล่นของ deck อย่างที่บอก deck นี้เล่นง่ายมาก เป็น deck ที่มือใหม่เล่นได้ มือเก่าก็เล่นได้เพราะสนุกสนุกมาก คือ deck ที่พกตอนนี้อย่างที่บอกคุณพ่อพก deck นี้ตลอด เพราะว่าแบบชอบมากนะ ก็ ดีที่สุดคือตรงสายมิลุกะเนาะ มิลุกะลงสนามจั่วหนึ่งก่อนจาก skill ตัวเริ่ม แล้วก็ skill มิลุกะถอด soul หนึ่ง ลากโทเค็นหนึ่งใบลงตูด แค่นี้ตี13ง่ายๆเลย อ่ะ แล้วก็ขึ้น turn ใหม่ ไอ้นี่ไม่ค่อยถูกยิงหรอก เพราะว่าอยู่ที่ตูด ไม่ค่อยถูกเล็งด้วย ขึ้นเกรด2ที่ดีที่สุดคือขึ้นเป็นทัวเร่ ถ้าคุณขึ้นหนึ่งเป็นมิรุกะได้ขึ้น2เป็นทัวเร่จะคุ้มมาก counter blast หนึ่งกินโทเค็นเปิด deck 3ใบ call ทหารเสือได้2ตัวที่คุณพ่อบอกว่า คุ้มที่สุดของมันคือเปิดได้3ตัวแล้วเปิดได้2ตัวนี้ คือโคตรคุ้มหรือต้นเกมคุณเปิดได้มาทินด้าก็คุ้ม คุ้มมากคือ3ตัวนี้เปิดมาเป็นใครก็คุ้มหมดไอ้นี่อาจจะไม่เท่าไหร่ จริงๆต้องมีไอ้นี่ด้วยที่ตัวนึงที่คุ้มถ้าเปิดเจอ เนี่ย3ตัวถ้าคุณเปิด3ตัวนี้คุณแบบโอ้เลือกไม่ถูกเลยนะ ว่าจะเอาตัวไหนลงเนาะ ก็ อย่างนี้ถ้าเป็นอย่างนี้ปุ๊บโอ้โหสบาย ชิลชิลเลย ลงคู่ปุ๊บ skill ของซินเวีย ไว้ตรงนี้ก็ได้เพราะว่าแรงมาก บวก5,000บวกคีลงจากกอง คราวนี้อาจจะ call หรือไม่ call มือก็เพิ่มกันแล้วแต่แหละ ถ้าอยากจะ call เพิ่มคุณอาจจะ call เป็นรีเบคก้าก็ได้มาจิ้มโทเค็นอีก5,000แล้วจบ turn ยกรีเบคก้าขึ้นก็ได้ อันนี้ก็แล้วแต่หรือถ้าแค่นี้ก็หมื่น หมื่นต่อหมื่นข้างนี้23,000 2คี โคตรจิจาร์ดนะจิจาร์ดจิจาร์ด อ่ะขึ้น turn ใหม่ คุณ turn ใหม่ที่คุณพ่อบอกว่าปกติแล้วที่เล่นคือมาทินด้าขึ้นมือโคตรเยอะนะ ก็ขึ้นไปมาทินด้าก่อนก็ได้ไม่ซีเรียสแล้วก็ Imaginary Gift Force deck นี้คุณพ่อจะแนะนำให้ force ข้าง จะข้างไหนก็ได้ให้ force ข้างไปก่อนลูกหนึ่ง คือ life สองให้ force ข้าง คือ van ไม่ต้องเอา force force ข้างสองลูกไปเลย แล้วก็กดให้ดี เพราะว่า van คุณพ่อจะแนะนำว่าให้เอาไอ้เนี่ยลงตูด van ไว้ หรือลงตูดข้างก็ได้ ถ้าคิดว่าคุณจะเก่งพอที่จะเปิดเจอ มาทินดาไปมาติน่าลงมา rear แล้วตัวนี้มันจะเก่งจัดๆนะฮะ ก็ skill ถอด soul หนึ่ง กินไอ้นี่ไป หรือจะกินโทเค็นก็ได้แล้วแต่อาจจะกินโทเค็นก็ได้ไม่จำเป็นโทเค็น เปิด top 5 call หนึ่งคน ถ้าสมมติว่าเก่งจริงๆ คุณอาจจะ call เป็นมาทินดาอีกรอบหนึ่งอย่างนี้ ก็ได้ หรือใครก็ได้จริงๆ ไม่ซีเรียสเลยไม่ fix เลยคือแบบเปิดใครลงมาก็ได้หมดอะ อย่างนี้เขาต่อให้เป็นรีเบคก้ายังได้เลย ลงมาจิ้มอันนี้5,000ไอ้นี่บอกเห็นไอ้นี่อีก3,000ก็ได้ คือแบบได้หมด ได้หมดจริง ฟุกฟุกอ่ะสมมติเป็น call เป็นคนนี้ละกันลงมา ลงจากสนามมาบวกหมื่น ตัวนี้เห็นโดดจากกองมาบวก 3,000 โดดลงมาจาก skill บวก 3,000 ไอ้นี่ตี 20,000 แล้ว แค่นี้เลนแรงทุกเลนอีกแล้ว 20,000 10 21 24ข้างนี้20 21 31แค่เนี้ยแล้วขึ้น3ครั้งที่2ขึ้น3ครั้งที่2ก็ แน่นอนนี่คุณพ่อบอกนะวันนี้มุมไม่ดีนะมุมแคบเหลือเกิน สมมติขึ้นได้ยังไงก็ต้องขึ้นเป็นเซซิเลียเซซิเลียคือตัวเล่นหลักเลยก็ force ข้างเหมือนเดิม counter blast 1กิน เปิด top deck 5ใบ call 3ตัวเพราะว่าเกรดมีเกรด3ใน soul สมมติเก่งๆก็ call เป็นอย่างเงี้ยถ้าคุณเจออย่างนี้ขึ้นมาคือแบบ โอเค ฝั่งตรงข้ามร้องไห้เก็บ deck อ่ะ call ได้3ตัวอย่างที่บอก3ตัวแถวหน้าบวก10,000ริเบคก้าจิ้มตัวหนึ่งบวก 5,000 จิ้มไอ้นี่ ตัวนี้ เห็น โดดมา3ตัว339โคตรดีแค่นี้ก็เล่นได้แบบชิลชิลชิลเลยอ่ะแล้วก็ van วิ่ง21 30,000 40,000แล้วก็ที่เหลือก็ force ลงข้างไอ้ trigger ลงข้างให้หมด ข้างนี้จะแรงกว่าข้างนี้ แต่ว่า2ขีทั้งสองข้างคือแบบโอเค โอเคครับพี่นะฮะก็ ประมาณนี้กับ deck ทหารเสือล้วนๆนะก็อย่างที่บอกว่ามันเป็น deck ที่แบบโคตรสนุกมันคือ สเปคของ deck มันเป็นประมาณไหนคือประมาณคนที่ชอบ Gold Paladin สมัยก่อนอะ Gold Paladin แบบ ลิเบอร์แบบ กุนกวินที่มีการโดดเยอะๆอ่ะก็จะชอบ deck นี้เพราะว่าคุณพ่อชอบโก ทหารเสือมันก็เหมือนกับเล่นคล้ายๆกับโกแต่ว่าเสียตรงที่ว่ามันต้องกินเพื่อนแต่ว่า มันจะโดดติดชื่อได้เยอะกว่าโกโกส่วนใหญ่มันโดดได้ตัวเดียวเนาะมากสุด2ตัวแต่นี่มากสุดคือ3จากซิซิเลีย ก็ ไม่นับ <laughs> ไม่นับกาโกเวนนะที่มันโดดมาประมาณ6ตัวได้นั้นไม่นับนะมันเยอะเกิน ก็ไปลองจัดเล่นดูนะครับกับสายรองที่คุณพ่อคิดว่าไม่ได้แย่เป็นสายรองที่ดีที่สุดที่2กล่องคือแบบอวยอะรู้เลยว่าอวยนะก็ไปลองจัดเล่นดูได้นะครับของใช้ของเก่าค่อนข้างเยอะ ต้องว่าของเก่ากับของใหม่อ่ะใช้อย่างละครึ่งเลยนั่นเองก็ของใหม่ใช้3ตัวของเก่าใช้ที่เหลือคือของเก่าล้วนนั่นเองนะฮะ โอเคไปลองจัดเล่นดูแล้วก็อย่าลืมดูคลิปจบแล้วนะฮะดูที่ description กับดูคอมเมนต์ด้วยเผื่อบางทีคุณพ่อพูดผิดพูดเร็วหรือพูด skill อะไรผิดไปหรือมีบางตัวที่น้องๆหลายๆคนแนะนำนะก็ลองไปอ่านดูนะครับหรือคอมเมนต์คุยกับคุณพ่อก็ได้เนาะ โอเควันนี้คุณพ่อไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ